สวัสดีค่ะพบในช่องค่ะเกม ซากุระ School Simulator ค่ะซึ่งวันนี้ตัวนั้นจะมาห้าม ทำทุกคนทำอย่าคิดลึกทุกคนทำทำทำห้าม แม่มด แม่มดอะไรดี แม่มดใส่ยาดำทุยไม่ใช่ แม่มด แม่มดแม่มดอะไรดีแม่มดอะไรดี นะคน เอ่อ แม่มด แต่งชุดเป็นแม่มดขนาดนี้ ต้องเป็นแม่มด เอิม เอิมเอิม อย่าพูดนะอย่าพูดนะ แม่มด คนไถ คนไหน มีพลังเก่งที่สุด ใช่ ใช่ <laughs> แม่มดคนไหน มีพลังเก่งที่สุดก็คือวิชา วิชาต่อกรกับพวก หลายๆต่อ พวกนี้ ก็เหมือนเมื่อวานนี้แต่ก็คือจะเปลี่ยนไปทุกคนเหมือนเมื่อวานนี้แต่ จะมีสองหัวใจนะคะ หรือว่าหนึ่งหัวใจดีเอาหนึ่งหัวใจเพราะแม่มดเก่งอยู่แล้ว โอเคนะคุณ แม่มด คนไหนมีพลังเก่งที่สุด ก็คือวิชาที่ได้รับจากอาจารย์มาทุกคนอาจารย์อะไรไม่รู้ไม่รู้จักอาจารย์อะไรเออ เราจะมีแม่มดกับพ่อมด ไปดูกันไปดูกันไปดูกัน แม่มดผู้หญิงจะได้ สลับกันทุกคน แม่มดผู้หญิงได้ผีเข้าลอยน้ำเอ้ย เมื่อเออวันไหนนะ คราวที่แล้ว เอิมนินจาเกิร์ลนะคะได้ผีท่อระบายน้ำไปแล้ว ก็สลับกันหน่อย แม่มด แม่มดผี ผีโรงเรียนส่วนพ่อมด ผีท่อระบายน้ำซึ่งเราจะเอาจากพ่อมดเลยนี่ เตรียมมาแล้ว เทียมมาแล้ว ไม่ถึงเตรียมทุกคน เทียมกันเตรียม ไม่ใช่เตรียมกันเทียม ใช่ ทำไมแม่มดสบายกว่าผู้ชายอีกหนอมีไม้กวาดนั่งด้วย อืม แต่พ่อมดเก่งกว่าเพราะว่า ลอยได้ แม่มดต้องใช้ไม้กวาด แต่พ่อมดบ่ต้อง โอเค อย่างแรกเราต้องเอาพ่อมดกันนะควรห่มตอนเช้ามาตอนเช้า โอเค หือ เฮ้ยเนอะ อึ๊บ อืม เราต้องหา หา หาอะไรหาพิมพ์แบบน้ำ ฮ่าย เราเป็นอะไรเนี่ยถามจริงเหอะ เจอปุ๊บ เจอปุ๊บเหมือนเมื่อกี้เลยคุณ ยึบ อัพ เฮือก ตายยังไง เออไม่ใช่สิ อันนี้ใช่ จะมีหนึ่งหัวใจทุกคนมีแค่หัวใจเดียวเองถ้า ถ้าตัวเองนี้ก็คือโฉบนะคะโฉบแต่ถ้ามัน ไม่ตุยสักทีแต่เราตุยก่อน เราก็จะใช้อันนี้นะคะ นี่มีปืนบาซูก้าด้วย นี่เราจะใช้แค่นี่เลย ต่อไปจะเป็นนางฟ้าหรือว่าอะไร ต่อไปจะเป็นนางฟ้าหรือว่าอะไร เราไปอยู่ในนั้นดีกว่าปลอดภัยสุด มันมีทาง <gasps> ตกใจหมดเลย มันเข้ามาได้ไง เมื่อกี้ตกใจจริงนะ มันมีทางเข้าตรงนี้ด้วยเหรอเอ้า ไม่บอกไม่บอกไม่กล่าวอะไรเลยคือรองเท้าแหลกมากเลยนะ ตอนนี้เราตุยแน่เลยตุยแน่เลยตุยแน่เลยเอา ตรงนี้ก็ไม่ปลอดภัยเหมือนกัน ตรงไหนปลอดภัยสุดก็น่าจะเป็นหลังคาเนี้ย ปลอดภัยสุด ก็คือจะมีหนึ่งหัวใจนึงถ้ามันไม่ตุยเราก็ใช้นี่ไปเลยเกิดใหม่ก็ใช้เลยนะคน แต่ตอนนี้มันหายไปไหนห้ามจริงเถิดหาย หายไปใส่ หอมไปอยู่นู่น อุ้ย ทุกคนมันไม่วิ่งนะมันแบบพลึกเลย จ้าอุ้ยสี สีน้ำเงินเราไม่เคยเจอมาก่อน อึ๊บ เชือบ เมื่อกี้มันเป็นสีน้ำเงินอยู่ไม่ใช่เหรอ อ้าวโดนเองด้วย ดีนะที่เรา หลุดออกมาจากอันนี้ไม่ได้เออเออ คิดว่าฉันออกไปนอกค่ะฉันอยู่นี่ค่ะ เอออย่างน้อยมันก็อยู่นี่ มันจะคิดเราไปไหนอ่ะเราไม่ได้ไปไหนเลย อะไรฮึฮึฮึ เอออืมชูบาซีมาสิมาสิมาสิอืมมาดูแน่เลย ฮ่าเจ้ามาเจ้าโดน เจ้ามาเจ้าโดน ก็คือว่า เราจะแบบว่าถ้า เอ่อ พ่อมดกับแม่มดน่ะเหลือ หัวใจมา ได้รอดมาได้ก็คือแบบว่าไม่ตาย ไม่ตายนะหนึ่งหัวใจนั้นไม่หาย เราจะวัดที่เลือดนะคะว่าเลือดมันเหลือแค่ไหนตอนนี้เลือดเราตอนนี้มันจะครึ่งแล้ว แบบนะขอว่าไดอารี่ก่อนทุยมันไม่ใช่ไดอารี่ เราเลือกกันแล้วปุ๊บปุ๊บ ชบ โอเค อุ้ย ตอนนี้เราเท่านี้แล้ว จูบอไป ไป เฮ้ยยู โยโย่ ถ้าเราอยู่บนนี้ มันจะขึ้นมาได้ไหมเราก็กลัวเนาะ มันขึ้นมาไม่ได้มันขึ้นมาไม่ได้ ชึบ พึบ อุ้ยเราโดนอีกแล้วเราทำใส่ตัวเองโดนโดนเองด้วยโดนเองด้วยอ๋อ เนี่ย มันอีกตัวนึงมันวิ่งเป็นผีอีกตัวนึงมันวิ่งเป็นคน อะไรของมันใครให้ออกไป ใครให้ออกไปฮะ ใครบอกให้เจ้าออกไป ฮะ ใครบอกให้ออกไป ดูแน่เลยนี่อืมอืมอืมนี่ เจ้าน่ะโดน ค่อยไม่โดนเจ้าโดนโดนอยู่ผู้เดียว ฮ่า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 ใครออกมาก็โดนอย่างนี้แหละ ใครรู้ทันก็โดนเนี่ย เพราะไม่มีใครบอกให้ออกมาอ๋อ ห้ามออกมา มันตายแล้วเหรอ วายวายใครวาย ตอนนี้เรากินไปกี่รอบเนี่ย อ๋อแม่เราจะไปดูอันผีอันนั้นนะเพราะตอนนั้นอ่ะ อืมผีอันนั้น ผีเอิมผีเขาจะเป็น น้ำสีทองอ่ะ มันมาโผล่ใส่เรา อยู่ดีๆก็โผล่ขึ้นมาจะเอตัวเองนะ อ้ายเนาะ การ การถ่ายทำครั้งนี้อาจจะนาเป็นนิดหน่อย หรือ ตอนนี้ก็ปาไปเก้านาทีแล้ว มันตุยยากมากเลย อ่า เฮือเฮือ เฮือโห ตุยแล้วตุยแล้ว มันตุยแล้ว yes ต่อไป ไปที่เกิร์ลสิคะ ต่อไปตามเกิร์ลค่ะ ตอนแรกเราก็ต้องปรับเวลาสักหน่อยเราต้องปรับเวลาด่วนเลยเด้อ เพราะว่าตอนนี้มัน มันจะ มันมันมันอะไรไม่รู้ มันไม่รู้อะไม่รู้อะไม่รู้อะไรเลยคือ มันมันมันอะไรไม่รู้ เออตามมาได้แล้ว มาใส่มาใส่ เคลียร์ไปเร็ว เตรียมมาก่อนเลยครับ เอามีคนหนีหนีอ่ะอ่ะ ใครบอกให้หนี บอกเลยว่าคนไม่เป็นอะไร ซึ่ง แปลกมากเลยว่าคนไม่เป็นอะไร แต่ผีเป็นอ๋อปลูปลูปลู ยังไงเกิร์ลก็ต้องชนะเพราะว่าเกิร์ลดูแค่นี้ เออของบอยนะมันมันจะมีตรงนึงที่มันสีเหลืองๆ สีเหลืองแล้วก็ โดนด้วยเกิร์ลน่าจะชนะ อือ ชืบ สีขาวตุยแล้วแต่ สีทองยังไม่ตุยอี เราพูดอะไรเนี่ยคุณ อืออืออือถ้ามีเสียงแปลกๆต้องขออภัยด้วยนะคะ อือซื้อปลือปลือปลือออกมันกระเตยไปด้วยแล้วก็ไม่บอก ตุยแล้วตุยแล้ว อุ้ย เอ้ยขาเป็นอะไรอ่ะเอือ โอเค สำหรับ ตอนนี้ผู้ชนะก็ได้แก่ แม่มดเกิร์ลค่ะอู้ตอนนี้ แม่มดเกิร์ลเป็นผู้ winner นะคะ แม่มดเกิร์ลชนะเองค่ะ โอเคปิดคลิปได้แล้วสวัสดีทุกคนนะคะ บ๊ายบายอยู่กดไลค์กดแชร์กดไลค์ค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ซึ่งบอยนั้น แม่มดหรือพ่อมดใช้เวลาเยอะที่สุด โดนัทคิดว่า เอ่อ โอเคจบที่เถอะ ไม่รู้จะอธิบายยังไงแล้ว บ๊ายบายนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ